ฝรั่งเศส 3 7 8
378.
378.
378.
378
เออ
ออกทางใดที่เพิ่นสิมาจับเพิ่นแม่นเพราะว่า
บอก อ่านเปิดแม่เพิ่นไห้พลังถึกเนาะ
เพิ่นนี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคุณพี่ฝรั่งจะได้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณพี่ฝรั่งจะจับได้ตัวไหนนะคะ ปักฟังนี่ได้ครับ
โอ้ทูบเล็กไม่เป็นไร มาเอาใหม่มาเอาใหม่นี่เอาใหม่ ต้มเล็กมาเอาใหม่
<laughs> เอาอาจารย์แมวอาจารย์แมว ฝรั่งฝรั่ง
เลื่อนเลื่อนนะคะเลื่อนนะคะเลื่อนขยับเข้าไปข้างในก็ได้นะคะน้ำแดงน้ำวาง
เอ้ย
วางตรงม้าหินอ่อนก็ได้นะพี่วางได้นะคะ
เดี๋ยว ก่อนเด้อ เนี่ยอาจารย์แมว
ตรงนี้ตรงโต๊ะด้านหน้าเลยค่ะวางได้นะคะวางได้นะคะ วางได้นะจ๊ะ ข้างในเลยจ้ะเลื่อนไปด้านในนะคะเลื่อนไปด้านในเลยจ้ะแม่เลื่อนไปได้นะคะ
สาธุสาธุสาธุ จับปิงปองให้หน่อยเด้อ
จ้า
เลื่อนไปเลยจ้ะเลื่อนไปเลยจ้ะ
ให้เพิ่นจับปิงปองให้แน่
จับหยัง
จับลูกปิงปองอยากได้เลขน้ำเพิ่นจักสองโต้แหม
จ้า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 จะบอกว่า
อยากได้เลขน้ำเพิ่นจักสองโต้
เนาะ
แมน
แมนอยู่
อุ้ยหายากได้ที่เพิ่นสิมาจับเพิ่นแมน
บอก
เพราะว่า
อ่านเปิดแม่เพิ่นไห้พลังถึกเนาะ
เพิ่นแม่ฮันนี่เพิ่นอยากให้ฝรั่งถือ
แม่ บอกเออเออเด้อคุณแม่เด้อเจ๊จับคนไหนลูกพี่ป้องจะบอกลูก
นี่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 มองนี่
อยู่นี่บอก
แมนครับเดี๋ยวให้เพิ่นไหวก่อน
บอก
อ้าวว่างก่อนนี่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 เขาว่างนี่นี่ฝรั่งก่อน เดี๋ยวรอรุ่นเลขฝรั่งรอรุ่นเลขฝรั่ง เดี๋ยวให้ฝรั่งก่อนให้ฝรั่งก่อนเนาะ สาธุสาธุ เดี๋ยวก่อนบัดเทื่อนี่ขออนุญาต
เออขออนุญาตคุณแม่เด้อ
ขออนุญาตเด้อคุณแม่เด้อ
ลูกมาขอบุญบารมีคุณแม่เด้
อะ ขอบุญบารมีคุณแม่เดี๋ยวจะให้ฝรั่งจับ
อให้แม่ ถูกให้พลังจับเด้อคุณแม่เด้อให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
แล้วก็สิเอาหมอลำมาถวาย
โอ้เสียหมอลำมาถวายรางวัลที่หนึ่งเอา
แม่น รางวัลที่หนึ่งแล้วหมอลำมาถวาย
ให้เพิ่นจับให้สามโต้
โอเค แม่เนาะ
สาธุอ่ะคุณแม่ สาธุเด้อคุณแม่เด้อฝรั่งเพิ่นสิจับละเด้อ ให้ฝรั่งเพิ่น
วางได้เลยวางได้เลยจ้ะน้ำน้ำเลื่อนมาด้านนี้นะเพราะว่าคนตรงนี้เขาก็
สาธุโอ้สาธุสาธุ
หมดละเปียไปแต่
อยากเอาอยู่แล้วจ้ะ วางได้นะคะแล้วก็ไหว้แล้วก็ปักธูป
จับเลยครับ
ปักธูปแล้วก็วาง
แอน
ขอร้องทุกคนนะคะน้ำอย่าวางทางพื้นนะคะอย่าวางพื้นนะคะ
this ตัวหนึ่งเจ็ด วางข้างล่างวางข้างล่างนี่ วางข้างล่างนี่
อย่าวางพื้นนะคะวางตรงโต๊ะนะพี่ขอร้องนะคะอย่าวางพื้นนะคะเพราะน้ำ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกได้เจ็ดได้เจ็ด
ได้เจ็ด
เป็นให้เทพ
เคลียร์
ได้เจ็ด
เทวดาให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานให้ตายายตรง
โอเค
ขอสามจับสามเดือนเนาะ
นี้สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์จ้ะขอร้องนะคะ
จับสามเถื่อขอสามตัวขอสามตัว
สามตัวคุณแม่ขอสามตัว
มาวางตรงนี้ได้นะพี่มีโต๊ะสองโต๊ะ
ขอสามตัวนะคุณแม่เด้อ
วางเลยวางเลยด้านข้างก็ได้
ตัวคุณแม่ขอสามตัว
ชึบ
แป
ได้แปด
ด
ได้เจ็ดแล้วก็ได้แปดโอ้ยฝรั่งจับหายากเด้อนี่เด้อ
8 คุณแม่8
ได้8อ่ะได้7แล้วก็ได้8ได้หยังอีกได้ 3
ได้ 3
7 8 3
ดี
7 8 3นี่
783
7 7 8 3
เออ ให้เป็น
โอ้ให้เพิ่นเลี้ยงให้มันถือก่อนเอาเลี้ยง
แต่เลี้ยงไหน
เลี้ยงตามหลัง
เลี้ยง เขาเลี้ยงให้ตามถูกเลยเนาะ
อ่ะ
จังซี่บอก
เอาเก็ดขึ้นก่อน เอาเก็ดขึ้นไปอยู่3
อยู่3บ่
เอาเก็ดบ่เอาเก็ดขึ้นไปไว้ทั้ง3ตรงเป๊ะตรงเป๊ะเดี๋ยวให้เบิ่งแน่ นี่783
กลับกันได้เนาะ
783
แม่เอ้ย
สาธุให้เพิ่นบอกเป็นภาษาฝรั่งแน่
Prata engelska.
783นี่783
Se på ฝรั่งเศส 3 7 8.
378.
378.
ที
378.
378 783 783
38 387.
387 387 783เนาะกลับกันกลับกัน กลับไปกลับมา
งามได้นี่เลขนี่มาดูได้
ฮะ
ทีมหลายงวดแล้วได้นี่
ถึงมาหลายงวดแล้ว
8338นี่
อ๋อ
หลายงวดเนาะ
ครับครับครับ
เออ
อ่ะโอเคโอเค
นี่ละนี่
สาธุสาธุสาธุอ่ะ
เอาไปนี่เอ้ย
แม่นเอาเขาขึ้นเอาเขาขึ้น โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด สาธุพอแล้วเอาซ้ำนี่แหละแมน มาจากประเทศใดน่ะ สวีเดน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 จับได้783โอ้ยคุณพ่อสวีเดนจับได้783เด้อพุ่นเด้อคุณพ่อสวีเดนคุณพ่อสวีเดน
รางวัลที่หนึ่งค่ะจะเอามาล่ามาถวายแม่
อ๋อถือรางวัลที่หนึ่ง
แม่หานี่
ครับ
แม่หานี่เอ้ยฝรั่งถือฝรั่ง
ให้ฝรั่งถือแน่รางวัลที่หนึ่งจะเอาหมอลำมาถวายเลย
แม่เอามาล่ามาถวายเลย
ครับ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 
คุณแม่เพิ่นกับหมอลำเนาะ
คุณแม่เพิ่นเป็นหมอลำเด้ต้องเอาหมอลำมาถวาย
หมอลำมาถวายแม่เพิ่น
ครับครับ สาธุสาธุ สาธุสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ฝรั่งจับได้783 783 3
แม่นที่มันได้
เฮ้ย โอ้โห
เอาเลยได้
ไหนดูสิ ไหน โอ้โหนี่เหรอ
ได้มาแล้วเห็นบ่
ซื้อมาหมดเกลี้ยงแผงเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่าถือบ่แม่นถือ
นี่
ถือสุดนี่ซะบ่
ซื้อมันถือสุดนี่ซะบ่ให้เหมาหมดเลยเลยบ่783นี่
อันนี้มัน
387
จับมันหันนี่มันอันนี้
387 783เหมาหมด
เออ
มีเท่าไหร่เหมาหมดเดี๋ยวให้แกถือหน่อย
อ้าวโอเคฮอลล่าดิ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เออ
ดูนะครับฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งมีเท่าไหร่เหมาเบิร์ดเลขนี่783 7
คุณแม่มานี่เพิ่นให้
คุณแม่ฮันนี่เพิ่นให้บนนึงนี่อ๋อ
เด้อพี่น้องเด้อมาซื้อน้ำกันเด้อ
มาซื้อน้ำกันเด้อ รวยน้ำกันรวยน้ำกัน
วางเลยนะคะน้ำด้านข้างนะคะอย่าวางพื้นนะคะพี่ขอขอบคุณทุกคนนะคะอย่าวาง
ครับ ให้รวยทุกคน
วางบนโต๊ะโต๊ะด้านข้างแล้วสตรอเบอรี่ก็มีเอาแต่เพิ่นได้เดินเข้าด้านใน
สาธุสาธุ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเอาเก็บไว้ได้แล้วประเทศนี้
เก็บไปได้แล้ว
ถ่ายรูปไปแล้ว
ถ่ายรูปไปแล้วค่ะ
ถ่ายรูปสาธุสาธุสาธุโอ้เฮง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 รวยด้วยกันรวยด้วยกัน รวยด้วยกันเพิ่นอยู่ประเทศสวีเดนเนาะ
ค่ะสวีเดนค่ะ
สวีเดนอ๋อดูเจ้าของด้วยนะทางช่อง
ค่ะ
Khon Surin TV นะ
ค่ะ
Khon Surin TV
Khon Surin TV
จ้า Khon Surin TV
ด้วยมั้งเพจ
นี่นี่ดูข้างหลังนี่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 ข้างหลังนี่นี่นี่เออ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 
ลูกขยับขยับขยับคนอันยายลงมาเก็บเอาละมันนู้นมัน
ดู
ขยับไปด้านในแม่เข้าไปนะคะเอาเทเข้าไปด้านในเท
โอเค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 
เอาเลย
ครับ
ค่ะเทเข้าไปด้านใน
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ